ถึงเรื่องของเปิดเทอมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะซึ่งทางผู้ปกครองก็ต้องไปพึ่งพาทางโรงรับจำนำค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผม
ซึ่งทางสถานธนานุบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ตอนนี้ก็ได้สำรองเงินไว้กว่า หกร้อย ล้านบาทค่ะ เพื่อพร้อมที่จะลดอัตราดอกเบี้ยรับจำนำช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และในช่วงเปิดภาคเรียนนี้ค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่สำรองเงินในสถานธนานุบาลเทศบาลนครเชียงใหม่จำนวน ห้า แห่งรวมกว่า หกร้อย ล้านบาทค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในอัตราดอกเบี้ยต่ำในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และในช่วงของการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา โดยลดอัตราดอกเบี้ยรับจำนำซึ่งผู้ที่นำทรัพย์สินมาจำนำที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ หากเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเดือน หากเงินต้นเกินกว่า ห้าพัน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อเดือน สำหรับสิ่งของที่สถานธนานุบาลรับจำนำ ก็ได้แก่ทองคำแท่ง ทองคำรูปพรรณแหวนเพชร แหวนพลอย นาฬิกา โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องมือช่าง รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วยค่ะ
โดยประชาชนนะครับสามารถใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ทั้ง ห้า แห่ง ได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ทั้งนี้หากจำนำไม่เกิน สิบห้า วันจะคิดดอกเบี้ยครึ่งเดือน แต่หากจำนำเกินกว่า สิบห้า วันก็จะคิดดอกเบี้ย หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งตั๋วจำนำมีระยะเวลา สี่ เดือน ผ่อนผันให้อีก สามสิบ วัน หากไม่ส่งดอกเบี้ยหรือว่าไถ่ถอนภายในกำหนด ทรัพย์ก็จะหลุดจำนำนั่นเองนะครับ